อัลฮัมดุลิลลาฮิ วัสศอลาตุวัสสลาม อะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน นบียินา วะฮะบีบินา มุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิ วะซัลลัม ตัสลีมันมะซีดา อัมมาบะ อัลลอฮุมะอินนานัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอะมัลันมุตะกับบะลา อัลลอฮุมะอาตีนุฟูซะนาตักวาฮาซักกีฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮาอันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในตอนที่ สี่สิบสี่ ด้วยการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่าคุลาซะตุตตัฟรีดฟีชัรฮิกิตาบิตเตาฮีด หนังสือตำราเล่มนี้ก็เป็นหนึ่งหนังสือตำราในการอธิบายหนังสือกิตาบุตเตาฮีดของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบ ท่านเชควะลีดบินฮอมูดอันอับรีฮะฟิซะฮุลลอฮ์ท่านได้รวบรวมสาระประเด็นต่างๆโดยอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นหะดีษต่างๆที่ปรากฏอยู่ในหนังสือกิตาบุตเตาฮีด ได้ไล่เรียงถ้อยคำของบรรดานักวิชาการในการวิพากษ์วิจารณ์หะดีษและพูดถึงการอธิบายและความเข้าใจของบรรดานักวิชาการซะลัฟในอดีตไม่ว่าจะเป็น หลายต่อหลายมัซฮับ ที่พูดถึงในเรื่องของประเด็นข้อมูลในเรื่องของกิตาบุตเตาฮีด ในคราวก่อนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็ยังอยู่ใน บทที่หกนั่นก็คือส่วนหนึ่งจากการตั้งภาคีไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่ กำไลหรือว่าสวมใส่สร้อยคอหรือว่าสวมใส่ ในเรื่องของตะขรุดเครื่องรางของขลัง มีจุดประสงค์เพื่อที่จะ ปลดเปลื้อง บททดสอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือเพื่อที่จะปกป้องโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ในประเด็นเหล่านี้เนี่ยเดิมทีการตั้งภาคี จัดอยู่ในการตั้งภาคีเล็กแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับหลักความเชื่อว่าเขานั้น เชื่อยังไงกับสาเหตุที่ไม่มีปรากฏอยู่ในอัลกุรอานและหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมถึง สาเหตุเหล่านี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ รักษาด้วยกับตัวของมันเองมันไม่สามารถที่จะปกป้องด้วยกับตัวของมันเองไม่ว่าจะเป็น บรรดานักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่า แพทย์ต่างๆไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าสาเหตุในการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็น พืชผลหรือว่าใบไม้หรือว่ารากไม้หรือว่าต้นไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เป็น ยารักษาหาก ไม่ผ่านการพิสูจน์อย่างเชิงประจักษ์อย่างถูกต้องบางครั้งการยึดเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันก็จะทำให้เป็นการตั้งภาคีเล็กก็ได้ ขึ้นอยู่กับเจตนาขึ้นอยู่กับหลักความเชื่อของเขาว่าเขาเชื่อว่าสาเหตุเหล่านี้ให้คุณและให้โทษด้วยกับตัวของมันเองหรือไม่